สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าวชาแนลครับผม มื้อนี้ในแนวแซ่บๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้สายจุสายจวดมานำกันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้จวดจุตับพี่น้อง งาม พี่น้อง ตับงามๆ เลย มีบักไข่หลังครับผม กำลังหั่นมาเรียบร้อยพี่น้อง มีเนื้อเสือพี่น้อง โอ้ เนื้อเสืองามครับ ครับผม แจ่วขี้เพี้ยขมๆ พี่น้อง ขุ่นๆ ผักก็หลายอย่างพี่น้อง ผักหลายอย่างขนาด เอา ตามภาพพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง เอา จั่งใดขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาชม แวะเข้ามากดไลค์กดแชร์ มากดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ช่องหิวข้าวชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบกินได้เนาะเด้อครับ คลิปนี้ครับ สำหรับสายจุสายจวดก็มาเลยพี่น้อง มา มาพี่น้อง มันเว้าหลาย ก่อนสิกินของดิบของคาว ขาขี้ตือคือเก่าพี่น้อง เบรกใหญ่ๆ พี่น้อง ก็กินข้าวแซ่บพี่น้องเนาะ ภาษาอีสานว่าขาขี้ตือขาพยาธิพี่น้อง มา มา มาพี่น้องบัดนี้ ติบข้าวติบน้อยคือเก่าครับผม โอ้ บาดท้องจวดๆ พี่น้อง <laughs> จ้ำแจ่วกันบัด เนื้อเสือพี่น้อง งาม มาแขกไม่ได้รับเชิญเนาะ ตับหวานครับ นี่ตับพี่น้อง ตับหวานครับพี่น้อง มะเขืองามๆ พี่น้อง ตับก็งามพี่น้อง โอ้โห ใส่เข้าไปเลยเนาะ จุ่มน้ำจิ้มขมๆ พี่น้อง นี่ผักแพวหรือผักไผ่เด้อครับ ขมอำลำอยู่ แขกบ่ได้รับเชิญพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ตับงามๆ บอกรสชาติพี่น้อง ตับนี่หวานพี่น้อง ตับ ตับหวาน เนื้อเสือนี่ เนื้อเสือนี่สิมันพี่น้อง <laughs> มันขนาดเลย บักไข่หลังนี่สิออกกรอบๆ พี่น้อง จุ่มลงไปเลยพี่น้อง มาแขกบ่ได้รับเชิญหลายนะพี่น้อง ผักกาดน้อยพี่น้อง ได้แรงบ่ไปเลย แขกบ่ได้รับเชิญ แซ่บกว่าซุเทื่อพี่น้อง หมากไข่หลังก็หอม มัน ตับก็หวาน เนื้อเสือก็มันพี่น้อง แซ่บแซ่บ แม่ค้าเพิ่นจัดให้ดีขนาด เขียงเนื้อลุงทูนครับ บ้านสันทรายนะครับพี่น้องเนาะ บ่มีผิดหวังครับผม จัดดีครับ ซอยไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บครับพี่น้อง จุ๊ตับหมักไข่หลังเนื้อเสือ แซ่บกว่าซุเทื่อพี่น้อง <laughs> เบิดที่ซอยไว้นึกว่าสิบ่เบิด แซ่บ เอ้า จั่งใดก็ฝากพี่ต่อน้องพอถึงเนาะครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อิ่มครับคลิปนี้ <laughs> ลุงไปตัดหญ้าครับผม ทางนี้มันจะเป็นทางเพิ่นเที่ยวนะครับเนาะ ทางหลังนี่เป็นทุ่งนาครับผม เที่ยวไปเที่ยวมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เลยมานั่งกินเอาวิวเอาหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งครับเนาะ <laughs> โอ้ แซ่บคักครับผม นี่เหลือนี่บ่แม่นหยังนะพี่น้องครับ สิเอาไปแกงอ่อมสู่แม่บ้านสู่กินพี่น้อง แกงอ่อมแซ่บๆ พี่น้อง แกงอ่อมแบบอีสาน เอา สำหรับคลิปนี้อิ่มพี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณ <laughs> ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาชม มากดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ มาเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามในช่องที่เขาชาแนลนะพี่น้องเนาะ จนมาฮอดทุกมื้อนี้แล้วครับพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับผม ก็ขอให้พ่อพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับเนาะ ร่ำๆ รวยๆ กันสู่ผู้สู่คนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ